สวัสดีครับบ่าวอินดี้ channel สวัสดีวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม ปี 2556 65 เอาผิด สวัสดีพี่น้อง วันนี้พามาเฮ็ดบุญ วัดสะเกต สะเกตหรือวัดภูเขาทองนั่นเองครับพี่น้อง คนหลายวันนี้วันอาทิตย์ เพิ่นดนสิได้ถ่ายคลิปเทื่อครับพี่น้องวันหยุด พามาเฮ็ดบุญมากับหมู่ กับน้อง น้องเฮ็ดงานทำกัน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศดี เสาร์วันอาทิตย์ที่ 16 วันหวยออกเฮ็ดบุญอย่างน้อยๆหาถึกเลขครับพี่น้อง บรรยากาศก็ บางคนมาเฮ็ดบุญกันหลวงหลาย ใครอยู่แถวนี้ก็สามารถมาเฮ็ดบุญได้ครับ ต่างชาติก็หลาย สำหรับหม้องนี้ก็ เป็นทางขึ้น ไป มหาเจดีย์ เป็นทางขึ้น ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวกันหลายมาถ่ายรูปทางขึ้น ได้ยินบ่เนาะเสียงเขาไม่บ่เนาะ จะมี น้ำตกเทียมครับพี่น้อง บรรยากาศ เย็นสบายครึ้มแน่จังหน่อยแต่ว่าก็เย็นสบายอากาศดีเข้าหนาวแล้วครับพี่น้องกรุงเทพ หนาวมื้อเดียวคือได้บ่ บ่าวซานกับเมีย ถ่ายรูปถ่ายหยังก่อนขึ้นทางขึ้นครับพี่น้อง เป็นทางขึ้น จะมีพระ ศิวลีบ่เขาเอิ้นพระศิวลีบ่ พยายามถือกฎ มีสระทางขึ้นบรรยากาศดีมากเลย เป็นทางขึ้น ก็จะมีหม่องนั่งพักครับพี่น้องคนหลายมื้อนี้ ก็บ่ถือว่าแน่นปานใดก็เพาะ ขึ้นได้ เทิงๆน่าจะหลายอยู่แต่ว่าข้างล่างคนท่านได้ คนได้ขึ้นก็มีพอประมาณ 10-20 คน ก็ยืนถ่ายรูปกัน บ่าวซันกับเมียก็ยืนถ่ายรูปบ่ถอดแมส คือบ่ถอดแมสถ่าย
ก็จะได้เป็นญาติที่ดีของญาติ ญาติที่ดีของญาตินั้น ญาติทั้งหลายก็เคารพ สมัยทรงสถาปนาวัดสะเกศขึ้นเป็นพระอารามหลวง การที่ได้ทรงสถาปนาขึ้นนั้น ก็เพราะเหตุที่ว่าเมื่อพระองค์
บันได 344ขั้นงวดนี้ว่านี่บันได
เสด็จมาจากราชการ
อันที่16พอดี
สงคราม เรียกว่าไปรบศึกกลับมา ก่อนที่จะขึ้นเสวยราช
น้ำตกเทียม
ราชสมบัติของธนบุรี พระองค์ได้มา
อากาศดีน้ำตกเทียม
เป็นเวลาถึง7 วัน และได้ทรง อาบน้ำดำเจ้าเรียกว่าทรงมุรธาภิเษกคือชำระสะสาง อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดหมดจด ทั้งพระองค์ทั้งบรรดาทหารทั้งหลายซึ่งเป็น ท่านกล่าวกันว่าเป็นประเพณีของทางกองทัพอย่างหนึ่งเมื่อเสร็จการ ศึกสงครามแล้วก็จะต้องทำอย่างนั้น ก็เลยมีสระที่สำคัญเกิดขึ้นที่วัดสะเกศมีอยู่แล้วและพระองค์ก็มาทรงใช้
จุดนี้ก็เป็นน้ำตกเทียมนี่ครับพี่น้อง
จากนั้นก็เป็นสระที่สำคัญจนในปัจจุบันนี้
นี่ก็เป็น
ไม่มีปรากฏเพราะว่า
เจดีย์จำลอง
ท่านได้ สร้างศาลาการเปรียญทับไว้เกรงไปว่าคนจะมาใช้สอยและไม่เหมาะสม
วัดภูเขาทอง
ศาลาการเปรียญก็เลยทับอยู่บน สระน้ำแต่ว่าได้ถมแล้วไม่ใช่ว่าทับไว้แต่ว่ามีน้ำอยู่ภายใต้ ในปัจจุบันนี้ไม่มีน้ำแล้ว จึงว่าได้ ถมแล้วจึงสร้าง ศาลาการเปรียญ ก็มีข้อที่ควรจะกล่าวเพิ่มเติม วัดสะเกศนั้นเดิมชื่อว่าวัดสะแก เพราะเหตุที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรง พาทรงมุรธาภิเษกก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองราชย์ที่วัดสะเกศนี้ วัดสะเกศจึงได้ เปลี่ยนจากวัดสะแกมาเป็นวัดสะเกศ มาในสมัยของรัชกาลที่ 3
เป็นไงเราสั้นหอดบ่นี่
วัดสะเกศนั้นได้รับสถาปนาเป็นพระอารามหลวงอยู่แล้วในรัชกาลที่
หลายคันเลย มันสิเมื่อยด้วยนี่
1ในรัชกาลที่ 3พระองค์ก็ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เปลี่ยนแปลงปรับปรุงวัดใหม่ทั้งวัด
โอ้ นางแล้ว เอา นี่บ่
สร้างใหม่ก็เกือบจะได้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ดี หรือพระมหากษัตริย์
อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับพี่น้อง
เมื่อ
ไอ้
เกี่ยวข้องกับศาสนาและทรงเกี่ยวข้องอย่างเรียบร้อยอย่างมีระเบียบอย่างดีงาม
ย่างขึ้นมา แวะกินกาแฟได้ ฝรั่งหลาย
วัดสะเกศนั้นได้ทรงวางแปลนมาอย่างสวยงามทีเดียว
ก็จะเป็นระฆังไว้ให้ตี ระฆังเรียงหอด
การที่ทรง
ของใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง เสียงระฆังจากดังแหน่จักหน่อยเด้อ นี่ก็จะเป็นประตูทางขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เบิ่งเจดีย์มุมนี้ครับ อ๋อมองบ่เห็นมองเห็นแต่ยอดเจดีย์ พี่น้อง นี่ก็ที่เป็นทางขึ้น เสียงดังแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เข้ามาในทางขึ้นแล้วครับพี่น้อง สูงเติบ
ต้องนึกว่าภูเขาทองทั้งหมดนั้นเราทำสนองพระเดชพระคุณของพระองค์ท่านเท่านั้น ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้อย่างนี้เราจะมีหรือ เราจะมีคติมากมาย มีคติที่ก่ออิฐถือปูนมากมายอย่างนี้หรือ จึงอย่าฮึกเหิมในใจว่าฉันไม่เก่ง
บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมง
ฉันไม่สามารถจะทำสิ่งนั้นขึ้นมาทำสิ่งโน้นขึ้นมาบูรณะนั่นสวยบูรณะ
กว่า อากาศ ท้องฟ้าปิด
โน้นสวย
อากาศหนาวใส่ได้เลย
คนมักจะพูดกันเหมือนกันเวลานี้ว่าเข้ามา
กำลังเย็นสบาย
ที่วัดสะเกศแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก แท้ที่จริงนะโยมว่า
นี่ก็มุมนั่งพักครับพี่น้อง
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เพียง
สามารถย่างไปทางนั้นได้ไปนั่งพัก
ต้นไม้
เก้าอี้
ทุกองค์ที่ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสะเกศโดยเฉพาะรัชกาลที่
ย่างขึ้นฮอดชั้นนี้จะสามารถนั่งพักได้พี่น้องย่าง
ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ อิฐ
วนมามุมนี้
จากไม้มาเป็นทอง
เป็นมุมนั่งพัก
ดังนั้นที่วัดสะเกศในสมัยของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราช
โอ้เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
มหาเถระ
ฮอดบ่ชั้นหนึ่ง
องค์ที่ได้ขอพระคุณของ
มุมสูงทั้งคุณก็เป็นวัดคือกันครับ บ่แน่ใจว่าวัดหยัง
เกศหรือสิ่งก่อสร้างวัดสะเกศนั้นไม่เปลี่ยนแปลง พระสงฆ์เขาควรได้บูรณะปฏิสังขรณ์ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะต้องทำให้สวย
เดี๋ยวจะพาขึ้น ไปข้างบนครับพี่น้อง ครับพี่น้องย่างต่อย่างขึ้นต่อ
บริบูรณ์ ดังที่ปรากฏเห็นอยู่ในปัจจุบัน
กำลังได้ครึ่งทาง
แต่ก็ต้องนึกว่า
อีกครึ่งทาง
ที่ได้เกิดเป็นภูเขาทองขึ้นนั้นเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นแหละ
บรรยากาศ
ได้ทรงริเริ่มไว้ หากพระองค์ไม่ได้ทรงริเริ่มไว้ไม่แน่ว่าจะมีหรือไม่มี
พามาเฮ็ดบุญวันหยุดครับพี่น้อง
ในทางของวัดสะเกศนั้นก็ควรจะนึกให้ดี
วันหยุดก็ตรงกับมื้อเลขออกพอดี
อย่านึกว่าภูเขาทองเป็นของวัดสะเกศควรจะนึกว่าเป็นของศาสนาเป็นของประเทศชาติบ้านเมืองใครจะมาช่วยรักษาหรือไม่ช่วยรักษาก็ตามเถอะเราอยู่เราก็รักษาไป
หมานบ่น้อมื้อนี้
แต่ไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ว่าเราเก่งเราเป็นภูเขาทอง เราไปดูถูกว่าคนนั้นคนนี้เขาไม่ได้ เราก็ต้องนึกว่านี่เป็นสมบัติของศาสนา
พระดอกบัว
ที่เป็นของประเทศชาติบ้านเมือง ใครจะก่อสร้างไว้เราอยู่เราก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแลรักษา ในสมัยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชญาณวชิระมหาเถระ ได้ทรงบูรณะเป็นการใหญ่ เพราะว่าภูเขาทองนั้นกระทบกระเทือนจากสงครามโลกครั้งที่สอง อยากให้ท่านทั้งหล ได้ทราบแล้วว่าบนภูเขาทองนั้น
บางคนก็เลิกสตีละครั้งนะครับพี่น้อง
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนำปืนกลไปตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ
ผมว่าตีมันเสียงดัง ขึ้นไปต่อครับพี่น้อง
เพื่อที่จะยิงต่อสู้กับเครื่องบินที่จะมาทิ้งระเบิด
โอ้เล่นเอาหอบเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าก็เป็น
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของภูเขาทอง แม้จะทิ้งระเบิดใกล้ๆก็ไม่ถูกภูเขาทองสักทีหนึ่งแต่ว่ากระทบกระเทือน มีสูงซึ่งไม่ตรงเพียงไป ยังมีส่วนชำรุด ทรุดลงไป ในสมัยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนปิยมหาเถระ องค์ทรงเห็นความสำคัญของภูเขาทองที่
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรองเท้า
อ่า
ระวังรองเท้าหาย
ตามกฎ
ขึ้นลงประทานครับ
ดูแลรองเท้าเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย
Do not
นี่ถึง แล้ว
take off your shoe.
นี่ถึงแล้วชั้นบน แต่ยังบ่สุดนะพี่น้อง ต้องขึ้นอีกไปชั้นหนึ่ง แล้วก็มาพากันไหว้พระตรงนี้
ดอกเทียนทองเป็นของทางวัด ทำบุญใส่ตู้บริจาคครับ
ทำบุญ
ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัด
ใส่ตู้บริจาค
ทำบุญใส่ตู้บริจาคครับ
นะครับ มาว่างตรงนี้
ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัด
นี่ครับได้มาละ ดอกไม้ธูปเทียน
ทำบุญใส่ตู้บริจาคครับ
ก็กลับมาไหว้ตรงนี้
ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัด
อันนี้ ทองให้แปะอันนึง
ทำบุญใส่ตู้บริจาคครับ
อนุญาตไหว้พระก่อนครับ พอครับพี่น้อง ถ้ากับเขามาข้างในเจดีย์ มาปิดทอง พระท่านนั่งไหวอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ถอดรองเท้าถอดรองเท้าไปเสียเนาะ เดี๋ยวครับขออนุญาตถอดรองเท้ากันพี่น้อง นี่ไปข้างบน แล้วก็แอร์ได้มือบังจังหน่อยมือบัง คนหลาย เป็นพระประธาน เจดีย์องค์
ไม่ได้ก็
ข้างในเจดีย์ข้างใน
มาไว้ข้างใน
มีทางไปกับพยางรอบ วนห้องกับสิวนสาย เพื่อเป็นสิริมงคล ก็สิ หยอดตู้บริจาคปิดทองครับรอ พี่น้องเพิ่นออกกัน เป็นจังไดบ่าวซัน
อืม
ฮ้อนบ่
โอ้ยบรรยากาศดีเย็น
เย็นเนาะเข้าวัดเย็น เย็นชุ่มฉ่ำ
เป็น ร่มรื่นย่อมร่มเย็นยังไงไม่รู้วันนี้มันจะถูกหวยนะ
นี่ วันที่ถือเลขบ่เนาะบ่าวซันเนาะ ทางอาจจะแคบหน่อยลบกันเอาครับพี่น้อง ไป เป็นออกไปแล้วครับไปไหว้ต่อครับ นี่ทำบุญบูชาพระ สารีริกธาตุเนาะ หยอดตู้บริจาคครับพี่น้อง หาเงินก่อน แป๊บหนึ่งได้พี่น้องครับ ประธาน สาธุมันมาในเด้อมือนี่ ครับพี่น้องขออนุญาต ปิดท้องก่อน ปิดท้องให้บ่าวสั้นปิดจังได๋เนาะเป็นมือเดียว เขามีเทคนิคในการปิด มือเดียวเขาก็มีเทคนิคในการปิด
ขอหนักๆเด้อหมดเอา
นี่หนักๆมองต้องแกะมองนี่ นี่
ใช้มือรถตุ่มมารถเงินล้านเงินแสน
มันมัน มันเด้อวันนี้ พอได้เงินใส่หนี้ให้ผู้เฒ่านะ <laughs> ครับแล้วก็ไหว้พระขออนุญาตไหว้พระก่อนครับ ไหว้แล้วก็ย่างวนครับพี่น้อง3 รอบพี่ท่าน ย่างวน3 รอบ บ่าวสั้นเอิ่นบ่าวสั้นย่างวน3 รอบรอบแรกครับ รอบแรกผ่านไป ครับ รอบสองครับย่างวนคือเรา จะมีอยู่4 ช่องเลยพี่น้องพระประธานมัน ย่างวนรอบสอง พระ เป็นพระประธาน รอบสองครับ รอบสอง พระประธาน รอบสามครับ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว ก็ลงไปเลย นี่จะเป็นพระท่านองค์เก่าที่สุดแล้ว ครับลงครับพี่น้อง ลงกลับทางเก่าหารองเท้า ครับ เดี๋ยวรองเท้ามาแล้ว ยางวนครับ วนไปพี่ ไปทางนี้ไปทางนี้ เราก็จะไป เสี่ยงเซียมซี ทำบุญวันเกิดครับพี่น้อง ของเราเกิดวันศุกร์21 บาท มีบาทหนึ่ง มีบาทหนึ่ง กำลัง21มีบาทหนึ่งบ่ มีเหรียญบาทจักบาทบ่
บ่มีเหรียญ จะแบ่ง
มีเหรียญบาทจักบาทบ่ เหรียญบาทบาทเดียว บาทเดียวบาทเดียว ทำบุญประจำวันครับ หากระเป๋าเงินก่อนพี่น้อง ของผมวันศุกร์กับ21 บาท นะ ว่า21 บาท เดี๋ยวได้ของเอียงได้ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้อง กำลัง21 บาท ทำบุญ โอ้บลงครับพี่น้องแน่นแห้ง โอ้แน่นแห้ง มันเกิดอะไรว่าวันศุกร์นี่แน่นแห้ง <laughs> บลงเลยพี่น้องวันศุกร์แน่นแห้ง ปางประจำวันศุกร์
วันเดียวกันเหรอ
ปางประจำวันศุกร์ปางลำพึง ปางนาคปกครับวันเสาร์ แล้วก็ ปางสมาธิวันพฤหัสบดี วันพุธกลางคืนปางเล่ไล่ครับ วันพุธปางอมบาทพุธกลางวันพุธกลางคืน แล้วก็ปางสายญาติวันอังคาร วันจันทร์ปางห้ามญาติ คือปางยัง ปางห้ามญาติวันจันทร์ วันอาทิตย์ปาง
ถวายนี่
ถวายเนตรเนาะวันอาทิตย์ ครับประมาณนี้ครับใครมาเฮ็ดบุญวัดภูเขาทองครับ สามารถ บูชากำลังวันเกิดได้ ของผมวันศุกร์21ครับ เขาก็ ต่อไปกับเสียง14ครับพี่น้องนี่พระ ยังก็เพิ่นเขาว่านวโกฏ หรือ พระหลายปางนั่นเองนวโกฏ บูชา นี่ก็เป็นตู้ทำนายเซียมซีครับ เดี๋ยวมาเสียงเซียมซีกันครับสิได้ใบยัง มาลุ้นพี่น้องได้ใบที่12 12ใบนี้12 2ใบนี้ รับน้ำเลยครับ ใบที่12ใบที่12ด้วยข้างนอกประมาณนี้แหละ ของบอโฟกัส ค่อยไปอ่านที่ห้องครับพี่น้องเก็บไป ไผซีเสียงดวงทำนายยกสร้างก็ทำนายได้ครับมันมีวิธียกอยู่ ฝ่ายอยู่ประมาณนี้เพิ่นเซียมซี่ไปแล้วเพิ่นไปยกสร้าง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับในวัด คนหลายคนมาทำบุญหลาย สำหรับชาวพุทธเราเนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นตู้แสดง ภาพในหลวงรัชกาลที่10ครับ ตู้แสดงพิธีกรรมต่างๆ ก็จะเป็นวนรอบแล้วเราก็จะไป ขึ้นมองนี้ครับพี่น้อง ข้างหน้าเขาเนี่ย ทางขึ้น ห้องนี้ก็จะเป็นถวายสังฆทานเนาะ สังฆทาน นี่ทางขึ้นไปไหว้ครับพี่น้องหยอดตู้ทางขึ้นก่อน เงินก็ นี่ครับ ตู้ทางขึ้น สาธุ ตู้ทางขึ้น เป็นทางแคบๆครับ ทางขึ้นสวรรค์เพิ่นว่า ทางแคบๆระวังหัวครับพี่น้องผู้ใดสูงก็ระวังแหน่จังหน่อย แคบๆแหน่จังหน่อยเด้อ ตัวใหญ่ก็มาได้พอแต่ใหญ่ๆทำรถสิบล้อ <laughs> นี่ครับมีหม่องทางขึ้น เราสั้นกำลังขึ้นมา นี่ทางขึ้น อากาศดี คนหลาย นี่นักท่องเที่ยวหลายครับพี่น้องมาทำบุญ ชาวพุทธนี่เป็นเจดีย์ ข้างบนสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง บนสุดของเจดีย์ ของมหาเจดีย์ภูเขาทอง ก็จะมีบาตรใหญ่ทำบุญ บรรยากาศ จะประมาณนี้ของเพิ่นเฮ็ดใหม่ โอ้ของใหม่ตัวนี้ เฮ็ด ลายเฮ็ดหยังใส่ใหม่ นี่ เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพมุมสูง
ฝนลิ้นตัวนี้
ฝนรินแหน่จังหน่อย ได้เบาซ่านเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ดิ
ข่อยก็เมื่อยเลยข่อย มีหยังขึ้นมาฮอด เฮ้ยคนหลายมื้อนี้ครับ ปกติมาบ่หลายปานนี้แต่เก่า กับแพนให้เบิ่งเจดีย์มหาเจดีย์ภูเขาทองผู้ใด สำหรับผู้ใดอยากมาทำบุญกับ วัดภูเขาทองวัดสะเกษแม่นบ่ ก็สิมีหม่องบูชา ถวาย ชุดเครื่องผ้าไตรจีวร ถวายสังฆทานแล้วครับมีคำบูชาให้ อ่านคำบูชาแล้วก็บูชาถวาย สิมีหม่องเขียน ชื่อใส่ผ้า บรรยากาศเย็นสบายครับน้องฝนตกดินหน่อยๆก็บ่ถึงกับเปียก ย่างอ้อมบ่บ่าวสั้นจั่งใดเฮา
ไป
ไปเนาะย่างอ้อมเนาะ คน มีคนไทยคนต่างชาติครับส่วนมากก็ เห็นเว้ากันก็น่าจะภาษาพม่าคนพม่าหลายแถวนี้ สำหรับไผสิ เดินทางมาก็เยอะ นี่ครับทำบุญนำกัน ผู้ใดบ่ได้มาก็สาธุ ผ่านคลิปก็ได้ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปก็ให้ มีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน ในการเงินทั้งครอบครัว ตลอดจนญาติพี่น้องนะครับ มีความสุขกันหลายๆ บุญเฮ็ดเพื่อทุกคนครับ คนเพิ่นก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังมาทำบุญแล้วก็ถ่ายรูปกับครอบครัว ย่างไปเรื่อยครับสามรอบพ้นสามรอบ รอบแรก นี่ครับนักท่องเที่ยว ชาวพุทธคือมาทำบุญหลายพี่น้อง ครับ คลิปมื้อนี้ก็เป็นคลิปของวันที่16นะครับอาจจะลงช้าในจังไร มือหวยออกพอดี16ตุลา16ตุลาพุทธศักราช2565นะครับเนาะต้นคลิปเว้าผิดว่า56%จริงๆมัน65แล้ว นี่ครับย่างบน3รอบครับพี่น้อง1รอบผ่านไป ท่องเที่ยวฝรั่ง พม่าเนี่ยฝรั่งเนี่ย สามรอบสามรอบ ค่อยมาเขียน อย่างวนจักสามรอบ เย็นสบายมื้อนี้ครับวัด นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบูชา นี่สมองครับ บูชาไตรจีวร ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่นประจุ แผ่น นี่ หลายคนหลาย มาถ่ายรูปถ่ายหยังครับนักท่องเที่ยว รอบที่2ผ่านไปแล้วรอบสุดท้ายครับพี่น้อง เขาก็จะวนไป
ปรับแสงเอานะ
อีกรอบหนึ่ง อาจจะยาวเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อศึกษาเบิ่ง ทำบุญรวมกันไปเบิ่งคลิปจบกะ สาธุนำกัน นี่ รอบสุดท้ายแล้วครับ วนไปจบทั้งนั้นกับมาเขียนหม่องนี้เพิ่นสิมีให้เขียน ผ้าห่ม พระมหาเจดีย์ ผ้าห่มพระมหาเจดีย์มัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพิ่นจะห่มจะมีงานประจำปีเพิ่นก็จะเอาผ้าห่มองค์เจดีย์ผ้าสีแดงนะครับ บางที่ก็มีสีเหลืองสีแดง ในส่วนมากจะเป็นสีแดงครับ เพราะว่ามาทุกเทื่อก็สีแดง เป็นเจดีย์ที่สูงว่ามันสูงที่สุดในกทมแล้วครับ เจดีย์สูงที่สุดในกทมนี่ครบ3รอบแล้วครับเดี๋ยววนไปเขียน ชื่อลง ผ้าห่มองค์เจดีย์แล้วก็ ทำบุญเล็กน้อยครับ ทำบุญจักหน่อยแล้วก็สิพากัน ชมบรรยากาศแล้วก็กลับเลยครับ เสียงเขาบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว เอาอีกเครื่องหนึ่งถ่ายเครื่องหนึ่งเครื่องใหม่เครื่องเก่า บ่แน่อาจสิถ่ายบ่ได้ นี่ครับเราก็จะมาเขียนชื่อตรงนี้ นี่กับบ่าวซานบ้านเมืองเตย บ่าวซานเขียนไปแล้วบ่ ยังบ่คนหลายบ่ เอาบ่ เขียนชื่อครับพี่น้อง หาหมองลง หาหมองว่าง พื้นที่ว่าง มีพื้นที่ว่างบ่ ปากกาเอามาเปลี่ยน อันนี้
Do you speak English?
No, I don't know.
Do you speak English?
ฝรั่งดามครับพี่น้อง หน้าข่อยบ่ให้ฝรั่งปานนั้น No, I don't know. I don't understand. เว้าบ่ได้บ่ได้ยินเนาะ บ่าวจอยเขียนแม่บ่าวจอยเขียนชื่อพร้อมครอบครัว คือเขียนชื่อเจ้าของพร้อมครอบครัวก็ได้บ่าวจอย
ลายมือแข็ง
เขียนลงไปครับ ดึงให้นะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง เขียนแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดบุญบัดนี้ เฮ้ย ฝากประกาศผม ในระบบสร้างเขียนแล้วบ่โอ้เสียงของฝากดีเลยฝากนี่ ฝากเอาไว้นะ ไม่ได้เขียนนะครับ หมองนี้ก็สิเป็นหมองติดเงินครับเขียนแล้วก็ติดเงิน ขออนุญาตติดเงินกันพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องติดเงินติดหยังเรียบร้อยแล้วก็ ชมบรรยากาศครับพี่น้องอู้คือ บรรยากาศเย็นดีครับพี่น้องลมแห้งครับ ไปสิพาไปตีฆ้องพี่น้อง ตีฆ้อง บริเวณในวัดเด้อพี่น้อง บริเวณในวัด เฮ้ยในวัดอยู่บ่วะ คนละวัดบ่ อ๋อคนละวัด วัดนั้นอีกวัดหนึ่งพี่น้อง นั่นอีกวัดหนึ่ง ทางนี้ก็สิเป็นคลอง กี่คลองกันพี่น้อง เรียบร้อย ลงแล้วโอ้มีบางนั้นมา ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอ อนุญาต จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวอินดี้ บ่าวอินดี้ channel ครับพี่น้อง สวัสดีครับ